สัลเลขสูตร พระสูตรว่าด้วยการขัดเกลากิเลสต่อค่ะ สัมมาทิฏฐิที่หยั่งเห็นรูปนาม หากผู้ปฏิบัติเพียรเจริญสติอยู่เช่นนี้ เขาจะมีสมาธิแก่กล้าขึ้น และประจักษ์ชัดด้วยตนเองว่า ไม่มีตัวตนหรือสิ่งใดอื่นนอกไปจากจิตที่รับรู้และกายที่ถูกรู้ นี่คือปัญญาที่ทำให้ผู้ปฏิบัติสามารถรู้เห็นความแตกต่างระหว่างรูปและนามได้ นามรูปปริเฉทญาณ ซึ่งเป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นในการปฏิบัติธรรม ความเห็นที่ถูกต้องนี้จะลบล้างอัตตานุทิฏฐิและสักกายทิฏฐิ จึงจำเป็นที่จะต้องพยายามทำให้เกิดความเห็นที่ถูกต้องนี้ให้ได้ บางคนเชื่อว่าลำพังความเข้าใจว่ามีแต่รูปกับนามสองอย่าง โดยรูปประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่กับอุปาทายรูปยี่สิบสี่ และนามประกอบด้วยโลกิยจิตแปดสิบเอ็ดกับเจตสิกห้าสิบสอง ก็เท่ากับว่าตนมีความเห็นถูกแล้ว ความเชื่อนี้ไม่สอดคล้องกับคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พึงรู้ประจักษ์ธรรมทั้งปวง เพราะเพียงการคิดพิจารณาเกี่ยวกับรูปนาม ไม่อาจลบล้างอัตตานุทิฏฐิที่เกิดขึ้นในขณะที่เห็นหรือได้ยินเป็นต้น ส่วนผู้ปฏิบัติที่ตามสังเกตรูปนามที่กำลังปรากฏขึ้นจริงในขณะที่ท้องกำลังพองขึ้น จะพบว่ามีเพียงสภาวะพองซึ่งเป็นรูป และจิตที่รับรู้สภาวะพองนั้นก็เป็นนาซึ่งเป็นนาม ขณะที่ท้องกำลังยุบลงก็จะเห็นว่ามีเพียงรูปที่กำลังยุบ และจิตที่รับรู้สภาวะยุบ ขณะที่กำลังงอหรือเหยียดก็รู้ว่ามีเพียงรูปที่กำลังงอหรือเหยียด และจิตที่รับรู้ และขณะที่เดิน เห็น หรือได้ยิน ผู้ปฏิบัติก็มีปัญญาจำแนกรูปและนามได้เช่นกัน ทุกขณะที่มีสติคือการลบล้างอัตตานุทิฏฐิและสักกายทิฏฐิ นี่คือวิธีที่พระบรมศาสดาทรงสอนให้เราถอนความเห็นผิดในสัลเลขสูตรว่า แม้ผู้อื่น วงเล็บที่ไม่ปฏิบัติธรรม จะเห็นผิด วงเล็บว่ามีตัวตน แต่เรา วงเล็บที่เจริญสติปัฏฐานด้วยการมีสติรู้รูปนามที่กำลังเกิดขึ้น จะมีความเห็นถูก วงเล็บว่าไม่มีตัวตน มีแต่รูปนาม เราจะปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลสดังนี้ ผู้ปฏิบัติย่อมเข้าใจในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้อย่างละเอียดลึกซึ้ง ส่วนผู้ที่ไม่ปฏิบัติธรรม รวมอยู่ในคำว่าผู้อื่น ยกเว้นผู้ที่มีความรู้มากพอที่จะไม่ยึดถืออัตตานุทิฏฐิมากนัก ผู้ที่ไม่ปฏิบัติธรรมและมีความรู้น้อย จะยึดมั่นในอัตตานุทิฏฐิอย่างเหนียวแน่น ซึ่งในทัศนะของผู้ปฏิบัติ อาจนับว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธจริงๆ ความเห็นผิดว่ามีตัวตนนั้น ไม่เลวร้ายเท่าความเห็นผิดที่ทำให้ประพฤติชั่ว เพราะเพียงแค่เห็นผิดว่ามีตัวตนไม่ได้ทำให้ตกอบาย และอาจได้ขึ้นสวรรค์ด้วยอานิสงส์ของทานและศีล หรือถ้าเขาเจริญฌานได้ก็อาจไปเกิดในพรหมโลกได้ แม้แต่พรหมโลกชั้นที่สูงที่สุดก็ไปถึงได้ แม้ว่าอัตตานุทิฏฐิจะไม่ขวางกั้นสวรรค์หรือพรหมโลก แต่ผู้ที่ถูกความเห็นผิดนี้ครอบงำ จะไม่ค่อยมีศรัทธาในศาสนาพุทธ จึงอาจกั้นความเจริญในธรรม ผู้ที่ยึดมั่นในอัตตานุทิฏฐิอย่างเหนียวแน่น ส่วนใหญ่มักไม่ใช่ชาวพุทธ และมีน้อยมากที่เป็นชาวพุทธ ชาวพุทธมีอัตตานุทิฏฐิเพราะอวิชชา แต่ก็ยังมีศรัทธาในพระธรรม และยังอาจสนใจปฏิบัติธรรมด้วย ซึ่งหากเพียรปฏิบัติอย่างจริงใจก็อาจจะบรรลุมรรคผลได้ เมื่อเราต้องอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยอัตตานุทิฏฐิ เราควรปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดสัมมาทิฏฐิจากวิปัสสนาญาณ การขัดเกลาอัตตานุทิฏฐิ ในพระสูตรนี้ได้สอนให้รู้ว่า แม้ผู้อื่นจะเห็นผิดว่ามีดวงชีพหรือตัวตน แต่เราจะเห็นถูกว่ามีเพียงรูปนาม เราจะปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลส เราจะตั้งจิตไว้มั่นในความเห็นถูก เราจะหลีกเลี่ยงอัตตานุทิฏฐิและสักกายทิฏฐิด้วยสัมมาทิฏฐิ เราจะดับไฟกิเลสที่เกิดจากอัตตานุทิฏฐิและสักกายทิฏฐิทิฏฐิด้วยสัมมาทิฏฐิ การกล่าวเช่นนี้คล้ายกับพาดพิงว่าผู้ที่มีอัตตานุทิฏฐิคือผู้ที่ไม่ได้ทับไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ ซึ่งอาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ที่นับถือศาสนาอื่น ดังที่ได้กล่าวไปแล้วว่า ความเห็นผิดว่ามีตัวตนไม่ได้ร้ายแรงเท่าความเห็นผิดที่ทำให้ประพฤติชั่ว แต่ก็ทำให้สังสารวัฏของผู้นั้นเนิ่นนานออกไป ยิ่งกว่านั้นคนทั่วไปก็ยังไม่พ้นจากความเห็นผิดนี้ หรืออาจพ้นได้เพียงชั่วคราว ในขณะที่เจริญวิปัสสนาอยู่เท่านั้น ดังนั้นผู้ที่นับถือศาสนาอื่น จึงไม่ควรโกรธที่ถูกพาดพิงว่าตนเห็นผิดไป หรือถ้าโกรธก็สามารถเปลี่ยนมาเห็นถูกได้ด้วยการเจริญวิปัสสนา เพราะบางคนที่มุ่งมั่นก็สามารถพัฒนาจิตใจของตนให้สูงได้ ทั้งที่ยังมีอัตตานุทิฏฐิอยู่ ส่วนผู้ปฏิบัติสามารถเจริญในธรรมได้ด้วยการมีสัมมาทิฏฐิเป็นพื้นฐาน เช่นเดียวกับนางวิสาขาและอนาถบิณฑิกะเศรษฐีในสมัยพุทธกาล เมื่อท่านทั้งสองสิ้นชีพแล้วได้ไปเกิดบนสวรรค์ และจะได้บรรลุเป็นพระอนาคามี และขึ้นไปสู่พรหมโลกในสุทธาวาสห้าชั้นโดยลำดับ คืออยู่ในชั้นอวิหาพรหมหนึ่งพันกัป ชั้นอตัปปาพรหมสองพันกัป ชั้นสุทัสสาพรหมสี่พันกัป ชั้นสุทัสสีพรหมแปดพันกัป และชั้นอกนิฏฐาพรหมหนึ่งหมื่นหกพันกัป รวมทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งพัน กัป ในสุทธาวาส สุดท้ายจะบรรลุเป็นพระอรหันต์และปรินิพพานในชั้นอกนิฏฐาพรหมนั้น นี่คือตัวอย่างการพัฒนาจิตใจด้วยการเจริญวิปัสสนาจนกระทั่งเกิดสัมมาทิฏฐิจากมรรคญาณ ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติ ซึ่งผู้ปฏิบัติควรถือเอาเป็นแบบอย่าง สัสสตทิฏฐิและอุเฉททิฏฐิ ความเห็นผิดว่าเที่ยง สัสสตทิฏฐิคือความเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตดำรงอยู่อย่างถาวร จากภพหนึ่งไปสู่อีกภพหนึ่ง เชื่อว่าดวงชีพหรืออัตตาไม่มีวันสูญสลาย แม้ว่าร่างกายที่หยาบจะตายและเสื่อมสิ้นไปแล้ว แต่ดวงวิญญาณจะออกจากร่างเดิมไปอาศัยร่างใหม่ ไม่มีวันถูกทำลายและดำรงอยู่ไม่ว่าโลกจะพินาศไปกี่ครั้งก็ตาม โดยทั่วไปความเห็นผิดว่าเที่ยง มักจะแพร่หลายในกลุ่มคนที่เชื่อเรื่องกรรม และยังเขียนไว้อย่างชัดเจนในคัมภีร์ของศาสนาฮินดูด้วย คนเหล่านี้เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตประกอบด้วยกายสองชนิด คือกายหยาบและกายละเอียด กายหยาบจะแตกดับไปในที่สุด แต่กายละเอียดจะไม่ดับสูญและย้ายไปสู่ร่างใหม่ เชื่อกันว่าดวงวิญญาณที่ย้ายไปสู่ร่างใหม่นั้นมีขนาดเล็กมากๆ เล็กกว่าปลายเข็ม และรอดผ่านรูเข็มได้ สามารถเคลื่อนที่ไปได้ไกลในชั่วพริบตา และเคลื่อนผ่านสู่ภูเขาหรือกำแพงได้ เหตุที่กล่าวว่าดวงวิญญาณมีความสามารถเหนือธรรมชาติเช่นนี้ เพราะเชื่อว่าดวงวิญญาณสามารถเข้าไปสู่ครรภ์มารดาที่กำลังนอนหลับอยู่ในบ้านที่มีฝาผนังปิดทึบ และไม่มีรูให้ลอดเข้าไปได้เลย แต่ไม่มีคัมภีร์ทางศาสนาพุทธเล่มใดเขียนไว้เช่นนั้น ผู้ที่ไม่เข้าใจจะหลงเชื่อว่าเมื่อตายแล้ว ดวงวิญญาณก็ออกจากร่างไปสู่ร่างใหม่หรือภพใหม่ ส่วนผู้ที่มีความรู้เรื่องความเป็นเหตุปัจจัยของรูปนาม จะไม่ยึดถือความเชื่อนี้นัก แต่ไม่มีใครพ้นจากความเห็นผิดนี้ได้ทั้งหมด ถ้ายังไม่เจริญวิปัสสนาจนบรรลุมรรคญาณ ตรงข้ามกับความเห็นผิดว่าเที่ยง สัสสตทิฏฐิคือความเห็นผิดว่าขาดสูญ อุเฉททิฏฐิ จึงเชื่อว่าทุกสิ่งจะดับสิ้นไปหมดเมื่อตาย ถ้าเราเชื่อว่าจะไม่มีอะไรเหลือเลยเมื่อตายไป ก็เท่ากับว่าเราเชื่อว่าก่อนตายมีบางสิ่งอยู่ ซึ่งสิ่งที่มีอยู่นั้นก็คือตัวตน แม้อุเฉททิฏฐิจะมุ่งเน้นไปที่รูป แต่ไม่ได้พ้นจากความเห็นผิดว่ามีตัวตน จึงกล่าวได้ว่าอุเฉททิฏฐิเกิดขึ้นมาจากอัตตานุทิฏฐิเช่นกัน สัสสตทิฏฐิเชื่อว่าอัตตาจะคงอยู่หลังตาย ส่วนอุเฉททิฏฐิเชื่อว่าอัตตาจะสูญสิ้นไปหลังตาย ความเห็นทั้งสองจึงเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตมีตัวตน ต่างกันเพียงว่าความเห็นแรกยืนยันว่าตัวตนนั้นเที่ยงถาวร ส่วนความเห็นหลังปฏิเสธการดำรงอยู่ของตัวตนเมื่อตายไปแล้ว บางคนเชื่อว่ารูปนามตอนเป็นเด็กยังคง อยู่เมื่อโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว ความเชื่อนี้ไม่จัดเป็นสัสสตทิฏฐิ เพราะเป็นเพียงความรู้สึกถึงการดำรงอยู่ ซึ่งอาจจัดว่าเป็นอัตตานุทิฏฐิ แต่ไม่เหมือนกับสัสสตทิฏฐิเลยทีเดียว เพราะแม้แต่อุเฉททิฏฐิก็เชื่อว่าก่อนตายก็มีตัวตนดำรงอยู่เช่นกัน ยิ่งกว่านั้นถ้าจะจัดว่าความรู้สึกถึงการดำรงอยู่ของรูปนามในวัยเด็กเป็นสัสสตทิฏฐิ เมื่อเราเห็นรูปนามดับไปอย่างต่อเนื่องก็อาจจะต้องจัดว่าเป็นอุเฉททิฏฐิด้วย แต่ที่จริงแล้วการเห็นเช่นนั้นเกิดขึ้นจากการตามสังเกตรูปนามในระหว่างเจริญวิปัสสนา ซึ่งเป็นการเห็นที่ลบล้างอัตตานุทิฏฐิ ไม่ใช่สัสสตทิฏฐิ สรุปแล้วสัสสตทิฏฐิเชื่อว่าอัตตาดำรงอยู่หลังตาย แต่อุเฉททิฏฐิเชื่อว่าอัตตาสูญสิ้นไปหลังตาย ในสมัยพุทธกาลความเชื่อเรื่องอุเฉททิฏฐิได้รับการ เผยแพร่โดยลัทธิของอชิตะ เขาสอนว่าเมื่อคนตาย ศพก็จะถูกวางบนแคร่และมีคนสี่คนหามไปที่ป่าช้า เมื่อถูกเผาเป็นเถ้าถ่านแล้วก็ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ ตามความเชื่อนี้คนเราจึงไม่ต้องละอกุศลและสามารถทำอะไรก็ได้ตามความต้องการของเรา ทั้งยังไม่จำเป็นต้องมีความดีด้วย ผู้ที่เชื่อเช่นนี้จึงสนับสนุนให้เรามุ่งแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตนเองเท่านั้น และไม่ควรทำความดีที่จะทำให้ตนเองเสียผลประโยชน์ ความเชื่อมั่นประเภทอุเฉททิฏฐินี้ปฏิเสธกรรมและผลของกรรม จึงเป็นความเห็นผิดประเภทที่ก่อให้เกิดการทำชั่ว สัมมาทิฏฐิที่หยั่งเห็นเหตุปัจจัย สัสสตทิฏฐิและอุเฉททิฏฐิจะถูกลบล้างไปได้ด้วยความเห็นที่ถูกต้องในความเป็นเหตุและผล หรือญาณที่หยั่งเห็นความเป็นเหตุปัจจัยตามหลักปฏิจจสมุปบาท คือปัจจยปริคหญาณ แท้จริงแล้วไม่มีอัตตาหรือตัวตนอยู่เลย ไม่ว่าจะก่อนตายหรือหลังตาย มีเพียงกระบวนการทำงานของรูปนามที่เป็นเหตุและผลซึ่งกันและกัน มีเพียงจิตเจตสิกและรูปที่เกิดขึ้นอย่างไม่ขาดสายเพราะเหตุคืออวิชชาเป็นต้น ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ไม่เห็นสัจอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง ไม่รู้จักทุกขสัจแม้ว่าทุกขสัจปรากฏให้เห็นอย่างเด่นชัดในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นขณะเห็น ได้ยิน ลิ้มรส หรือคิดนึก เป็นต้น สิ่งต่างๆเกิดขึ้นและดับไปอย่างต่อเนื่อง จึงไม่เที่ยง ไม่น่าพอใจ ไม่อาจพึ่งพาได้ และไม่มีแก่นสาร แต่เราไม่เห็นประจักษ์ตามความเป็นจริง จึงหลงเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายเที่ยง น่าพอใจ พึ่งพาได้ และมีแก่นสาร นี่คืออวิชชาหรือความไม่รู้ตามจริง ชาวโลกพอใจและบังเกิดความปรารถนาในกามคุณทั้งหลาย พร้อมทั้งยึดติดในกามคุณเหล่านั้น และขวนขวายให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนต้องการ เพราะความไม่รู้นั่นเอง ความไม่รู้หรือคืออวิชชา ความอยาก ตัณหา ความยึดติด อุปาทาน การกระทำกรรม และการปรุงแต่งสังขาร จึงเป็นเหตุห้าประการของวงจรแห่งกรรม กรรมวัฏ ที่ทำให้เกิดกุศลกรรมและอกุศลกรรมต่างๆ และวงจรแห่งกรรมจะทำให้เกิดวงจรแห่งผล วิปากวัฏตามมาวนเวียนไปเช่นนี้